สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะ วันนี้จะพามาดูหน้างานนะคะ ใกล้เสร็จแล้ววันนี้จะเป็น งานที่ใกล้เสร็จนะจะเก็บสีนิดหน่อยนะคะทุกคน
ตอนนี้น้ำจะไม่ค่อยไหลเลยนะ เพราะว่ามันอยู่ฝาสองฝาหนึ่งฝาเจ็ด
เข้ามาดูค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีการติดตั้ง
น้ำไม่ไหลของพี่ไหลที่หนูอย่างเดียว
ประตูหน้าบ้านแล้วนะคะ ส่วนด้านหน้าของเราก็จะมีการปูกระเบื้องนะติดตั้งฝ้าเพดานทาสีเสร็จหมดแล้วนะคะมาดูห้องนอน อเนกประสงค์ห้องนี้นะคะนี่ก็จะเป็นห้องด้านหน้าบ้านนะคะตามนี้นะคะ โอเคส่วนมาดูห้อง อีกห้องหนึ่งอันนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะสามารถวางเตียงวางอะไรได้แต่ว่าวางเป็นเตียงเล็กได้นะคะ อันนั้นก็ เป็นห้องขนาดแบบเล็กนิดนึงนะคะส่วนห้องนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ ด้านหน้าบ้านนะสามารถวางเตียงได้เลย5 ฟุต 6 ฟุตได้เลยนะคะมีหน้าต่างนี้นะ ติดตั้งฝ้า ไฟทาสีใหม่หมดแล้วนะคะห้องนอนที่หนึ่งนะ ห้องน้ำของเราวันนั้นนะคะเป็นแบบเดิมเดิมๆด้านนี้ของเรารื้อกระเบื้องออกปูใหม่ทั้งพื้นและผนัง ฝ้าไฟสีชักโครกสุขภัณฑ์อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะคะตามประมาณนี้นะคะ ห้องนอนที่สองค่ะทุกคนห้องนอนที่สองห้องนี้นะคะก็จะมี นี่นะคะก็มีการทาสีใหม่ปูกระเบื้องทำฝ้าไฟนะคะหน้าต่างฝั่งด้านหลังนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะทุกคนงานที่ทำเสร็จหมดแล้วนะคะตอนนี้เหลืองานสีนิดหน่อยนะคะเก็บสีนะคะ มาดู ห้องนอนที่สามนะคะห้องนอนที่สามขึ้นมาดูข้างบนนะคะเดี๋ยวมาดูข้างบนเลยห้องนอนที่สามของเรานะคะเราต้องเดินขึ้นไปทางนี้นะ นี่ค่ะ นี่ จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเป็นห้องใต้หลังคานะคะทุกคนนะแล้วก็ห้องนี้นะคะ เราก็สามารถมองเห็นวิวด้านหน้าบ้านได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ วิวหน้าบ้านเนาะเดี๋ยวประตูหน้าต่างตรงนี้ของเราจะเลื่อนออกไปด้านหน้านะเพราะว่าเราต้องการให้เปิดประตูเปิดหน้าต่างออกไปเพื่อจะเห็นวิวด้านหน้านะจะเป็นห้องใต้หลังคาน่ารักน่ารักเล็กๆด้านบนนะคะ มีสวิตช์ไฟ ปลั๊กไฟนะคะให้เหมือนห้องปกติเลยนะคะ เหมือนห้องปกติเลย เพียง จะอยู่ด้านบนนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูห้อง ครัวค่ะทุกคน ห้องครัวของเราเนี่ย วันนั้นนะคะ ยังไม่มีการทำซิงค์เคาน์เตอร์นะ อันนี้ทำเพิ่งเสร็จแล้วนะคะเพิ่งเสร็จนะแล้วก็จะมี ประตูอะไรให้มีซิงค์ทำให้ใหม่นะคะแล้วก็ก๊อกน้ำสำหรับซักผ้านี่จะเป็นรางน้ำนะคะด้านหลังบ้านนะส่วนฝั่งนี้ก็จะวาง โต๊ะ ทานข้าวอะไรได้หมดเพราะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะอยู่นะคะ โอเคค่ะบ้านหลังนี้อยู่ลำลูกกาคลอง7นะคะ ปทุมธานีค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ